สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Tarisland นั่นเองสำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้นะ นั่นก็คือรีวิวอาชีพ Shadow Swordman เป็นอาชีพที่ หก ต่อจากพีทนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายการเก็บ stack วิธีการเล่นทั้ง สอง สาย นอกจากนี้ครับผมจะพูดเรื่อง skill พรสวรรค์และ skill ultimate ด้วยนะครับ เพื่อการไม่เสียเวลาไปรับชมรีวิวกันเลยครับไปถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมมือถือ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมบริการดี เติมไว แถมราคาถูกด้วยนะ ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Joy of Life Q Hero Life League of Legends และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเปิดบริการ สิบโมงถึงตีสองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ สอง ช่องทางที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ขอเริ่มต้นในที่สายที่หนึ่งนะครับ สายเจ้าเล่ห์นะครับ หรือว่าสายพิษนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขออธิบายการเก็บ stack นะครับ หรือพลังงานสเปกตรัมสายนี้ก่อนนะครับ จะค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึงนะ และยากกว่าอาชีพอื่นๆนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูนี้ก่อนนะครับ เห็นตรงแมงป่องไหมเนี่ยที่มันมีเลขหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็จะมีไฟลุกๆเนี่ยตรงกลางตัวแมงป่องนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าค่าพลังงานนะครับ เขาจะให้มาหนึ่งร้อยแต้ม ซึ่งค่าพลังงานตรงนี้ครับ สามารถเก็บได้จากการโจมตีปกติ หรือว่าตีธรรมดานั่นเอง อ่ะ เข้าใจไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่านที่บรรทัดบน พลังงานสเปกตรัมเก็บยังไงนะครับ เขาบอกว่าไล่ skill ดาบยาพิษ และ skill ปีศาจฟาดฟัน เพื่อเพิ่มเลเวลพิษนะครับ ซึ่งจะสามารถใช้ skill พิษ และพิษทิ่มแทงได้นั่นเองนะครับ ก็คือ skill ที่สามนั่นเอง มาดูที่ skill ที่หนึ่งนะครับ ดาบยาพิษ ใช้พลังงาน สามสิบ หน่วยนะครับ ก็คือตรงกลางแมงป่องนั่นแหละ สร้าง damage กายภาพเท่ากับ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ตัวละครเรานะครับ และได้รับเลเวลพิษหนึ่งเลเวล อ่าเดี๋ยวผมใช้ให้ดูก่อนจะได้ไม่งงนะครับ ปึ๊บ อ่าได้พิษหนึ่งเลเวลครับ สังเกตได้นะครับ ตรงหางแมงป่องเห็นไหมเนี่ยมันขึ้นมาหนึ่งจุดนะครับเห็นไหม อ่าผมตีด้วยหนึ่งที เห็นไหมครับ เห็นตรงหางไหมขึ้นมาสอง stack แล้ว นี่สาม stack นะครับ อ่าเข้าใจไว้แบบนี้ก่อนนะ ว่าส่วนหางของแมงป่องนะครับ คือการเก็บ stack พิษนั่นเองนะ ต่อไป skill ที่สองนะครับ ปีศาจฟาดฟัน ต้องใช้พลังงาน สามสิบ หน่วยเหมือนเดิมนะครับ โจมตีเป้าหมายอย่างรวดเร็ว สี่ ครั้ง การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้าง damage กายภาพเท่ากับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ตัวละครเรานะครับ และได้รับ stack พิษเนี่ยหนึ่งเลเวลนะครับ อ่าผมใช้ให้ดูนะครับ สังเกตที่หางเห็นไหม ขึ้นมาหนึ่งจุดนะครับ อ่ะสองจุดได้เห็นไหม อ่ะสามจุด หลักๆ keyword ของสายนี้นะครับ คือการเก็บ stack พิษนะครับ โดยใช้ skill หนึ่งกับสองนั่นเองนะครับ เข้าใจง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ ต่อไป skill ที่สามนะครับ พิษทิ่มแทงนะครับสำหรับ skill นี้เนี่ยจะต้องใช้เลเวลพิษหนึ่ง stack นั่นเองนะครับ หรือพูดง่ายๆคือไอ้ตรงหางแมงป่องนี่แหละที่เราเก็บจาก skill หนึ่งและสองนะครับ เราต้องมีอย่างน้อยหนึ่ง stack เพื่อใช้ skill นี้นะครับ skill นี้นะครับเขาบอกว่าเลียนแบบแมงป่องพิษนะครับโจมตีเป้าหมายด้านหน้าสร้าง damage กายภาพเท่ากับ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ตัวละครเรานะครับ และเขาบอกว่าเมื่อเลเวลพิษถึงห้าเนี่ย skill จะถูกแทนที่ด้วยพิษมรณะนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดเราเก็บ stack หางแมงป่องครบห้าเนี่ย skill เนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นพิษมรณะนะครับสำหรับ skill พิษมรณะเนี่ยจะสร้าง damage กายภาพ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค นะครับ กับเป้าหมายสองครั้งนะครับ เอฟเฟกต์นี้จะคงอยู่ ยี่สิบ วินาทีนะครับ และสามารถซ้อนทับได้สูงสุด สี่สิบ วินาที อ่าเดี๋ยวผมใช้ให้ดูก่อนนะครับ จะได้ไม่งง อ่า skill หนึ่งและสองนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ stack ให้ครบห้าเลยนะครับ อ่าเห็นไหมอันนี้คือครบห้านะครับ และใช้ skill สามครับ เป็น skill พิษนะ ปึ๊บ แบบนี้ครับ เมื่อเราใช้ skill พิษเนี่ย มันจะมีหางไฟแมงป่องเห็นป่ะ ถ้าหางไฟนี้หมดนะครับ พิษมันก็จะหมดนั่นเอง อ่าเข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับ ไม่ยาก แต่ถ้าเกิดเราเก็บหางไม่ครบห้าล่ะ อ่าเก็บสักหนึ่งหรือสองก็พอ เราสามารถใช้ skill สามได้เลยครับ ปึ๊บ และใช้ได้อีกครั้งหนึ่งเห็นไหม ตาม stack หางของแมงป่องนั่นเอง สมมุติว่า อ่ะเราตีไปสักสี่แล้วกัน อ่ะสี่นะ skill สามเนี่ยจะใช้ได้สี่ครั้งนะครับ ดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมจบแล้ว แต่ถ้าเกิดเราต้องการ skill พิษ ให้เราเก็บ stack ให้ครบห้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหม เป็น skill พิษแล้วเห็นไหมกดใช้นะครับ อ่ะ และหางแมงป่องก็จะเป็นไฟนะครับ คือเวลาของพิษนั่นเองนะครับ เข้าใจง่ายแบบนี้นะครับ ต่อไป skill ที่สี่นะครับ มีชื่อว่าจู่โจมมรณะ สร้าง damage กายภาพนะครับ ทันทีให้กับเป้าหมายเนี่ย สามร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และทำ debuff กับเป้าหมายนะครับ จะทำให้โดน damage ครั้งต่อไปนะครับ แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวผมแชร์ให้ดูนะครับ ท่าที่สี่ นี่ครับ เห็นไหม มันจะขึ้นตรงนี้ครับ ได้รับ damage จากผู้ไล่เพิ่มขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ใช้ด้วยหนึ่งครั้ง ปั๊บ อ่ะ ดูตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นไหม อ่า ประมาณนี้ เราใช้ skill หรือว่าตีปกติก็ได้ครับ ครั้งต่อไปมันจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ วินาที เป็น debuff นะครับ เข้าใจง่ายแบบนี้เนาะ ต่อไป skill ที่ห้านะครับ มีดควงสว่าน ต้องใช้พลังงาน สามสิบ หน่วยนะครับ ก็คือไอ้ตรงแมงป่องตรงนี้นะ ใช้มีดบินนะครับ โจมตีศัตรูรอบๆนะครับ เป็น skill หมู่นั่นเองนะครับ และหากโดนศัตรูนะครับ หนึ่งตัวเนี่ย ก็จะลด หนึ่ง วินะครับ skill นี้มันจะคล้ายๆกันทุกอาชีพเนาะ เป็น skill หมู่นะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวนะ มัน ห้า วินะครับ อ่ะ ผมใช้ไม่โดนศัตรูเลยนะครับ cooldown จะ ห้า วิเห็นไหม ดูนะ เห็นไหมครับ cooldown ห้า วิเห็นไหม ทีนี้ผมจะใช้โดน สี่ ตัวนะ cooldown จะเหลือเท่าไหร่ เห็นไหม เหลือ หนึ่ง วิทันทีนะครับ อันเนี้ยเหมือนกันทุกอาชีพนะผมว่ามันเป็น skill หมู่ประมาณว่ายิ่งโดนเยอะ ยิ่งลด cooldown เยอะนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไป skill ที่หกนะครับ มีชื่อว่าอ่อนแอ เคลือบอาวุธด้วยพิษนะครับ สิบสอง วินาที จะเพิ่ม เอ ที เค ให้กับเรา เจ็ดสิบสาม หน่วยนะครับ ไม่ว่าเราจะโจมตีธรรมดาหรือว่าใช้ skill นะครับ จะเพิ่มการไล่ล่า หนึ่ง หน่วยนะครับ ทำ damage กายภาพ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค นะครับ น่าจะเป็นคล้ายๆกับพิษนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ยกเว้น skill มีดควงสว่านนะครับ จะไม่มีผลนะครับ อ่า เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับ ปั๊บ buff แมงป่องนะครับ สังเกตได้ว่าตรงแขนแมงป่องนะครับ จะเป็นไฟนะเห็นไหม อ่า เรียกได้ว่าการโจมตีเนี่ยมันเพิ่มพิษเข้ามาครับ ยกเว้น skill เดียวก็คือควงสว่านนั่นเองนะครับ เข้าใจง่ายแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดแขนแมงป่องไฟหมดนะครับ นั่นหมายความว่า buff เราหมดนั่นเอง อ่ะ ไม่งงเนาะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป skill ที่เจ็ดนะครับ skill ศิลาจารึกนะ เขาบอกว่าดาบยาพิษเนี่ยจะให้พิษนะครับ โดยไม่ใช้พลังงานเลยนะครับ และพิษมรณะเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มเติม และขยายระยะเวลาของพิษให้นานขึ้นนะครับ แต่เขาบอกว่าจะไม่ทำให้ติดพิษมรณะต่อเนื่องอีกต่อไปนั่นเองนะครับ สำหรับเงื่อนไขนะครับในการเก็บพลังงานศิลาจารึกนะครับ ก็คือใช้ skill พิษกับพิษทิ่มแทงเป็นหลักนั่นเองนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมเก็บศิลาจารึกเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกดใช้เลย สังเกต skill หนึ่งนะครับ อ่า จะไม่ใช้ค่าพลังงานแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ skill สามพิษนะครับ มันจะนานขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปนะครับ มาดูพรสวรรค์ของสายเจ้าเล่ห์กันบ้างนะครับ พรสวรรค์แรกนะครับนั่นคือดาบยาพิษนะสร้าง damage พื้นฐานเพิ่มเติม แปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับการไล่ทุก สาม ครั้งนะครับ พลังงานที่ต้องใช้เนี่ยในการไล่จะลดลง หนึ่ง หน่วยนั่นเอง พรสวรรค์ต่อไปนะครับพิษทิ่มแทง damage ของพิษทิ่มแทงนะครับเพิ่มขึ้น หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนเป้าหมายเนี่ยมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะรับพลังงาน สอง หน่วยนะครับพรสวรรค์ต่อไปนะครับนั่นคือยอดเจ้าเล่ห์อัตรา combo พื้นฐานเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับพรสวรรค์ต่อไปนะครับพิษรุนแรงขึ้น แต่ละครั้งที่คุณไล่พิษนะครับจะเพิ่ม damage ที่ทำได้ใน หก วิถัดไปขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์ถัดไปครับตามตื้อปีศาจฟาดฟันมีโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ดาบยาพิษครั้งถัดไปทำ damage เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพรสวรรค์ต่อไปครับมีดควงสว่านมีดควงสว่านนะครับสร้าง damage พื้นฐานเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์ต่อไปครับโจมตีจุดอ่อนจู่โจมมรณะครับสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณไล่จู่โจมมรณะเนี่ยจะมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับเลเวลพิษมรณะหนึ่งเลเวลทันทีนะครับพรสวรรค์ต่อไปครับกระบี่ฟันคู่ได้รับ skill กระบี่ฟันคู่นะครับ skill นี้จะมาแทนที่ปีศาจฟาดฟันนะครับพรสวรรค์ต่อไปครับติดเชื้อซ้ำซ้อนนะครับเมื่อโจมตีเป้าหมายนะครับดาบยาพิษเนี่ยมีโอกาส แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง damage เพิ่มเติมอีกหนึ่งครั้งนะครับค่า combo และ critical ของการโจมตีครั้งนี้นะครับจะคำนวณแยกกันและจะไม่ได้ใช้พรสวรรค์นี้เชื่อมโยงกับดาบยาพิษนั่นเองนะครับพรสวรรค์ต่อไปครับ combo ปีศาจเมื่อปีศาจฟาดฟันทำ combo ระยะเวลาที่เหลือของพิษจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดยี่ห้า วินะครับต่อไปแกนกลางที่ได้รับนะครับอัตรา combo พื้นฐานเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ความชำนาญพิเศษปัจจุบันของสายเจ้าเล่ห์นะครับให้พลังงานเพิ่มขึ้น สาม หน่วยเมื่อดาบยาพิษทำ combo นะครับเสริมพลังด้วย combo พลังงานสูงสุดเพิ่มขึ้นและจำนวนขั้นต่างๆของ damage พิษที่สร้างทุก ยี่สิบ วินาทีเพิ่มขึ้นนะครับอ่านข้างล่างเอาก็ได้นะครับขีดจำกัดจะเพิ่มขึ้น ห้า หน่วยและจำนวนขั้นจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วยนั่นเองนะครับสำหรับการอัพพรสวรรค์เนี่ยจะทำให้เราเก็บ stack ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ max stack เนี้ยจะสูงขึ้นนั่นเองในช่วงแรกอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับสำหรับสายพิษนะต่อไป skill ultimate นะครับอ่ะ ultimate แรกนะครับวิ่งเร็ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือนกันทุกอาชีพครับ ต่อไป ulti ที่สองนะครับก้าวฉับพลันพุ่งไปหาเป้าหมายและเพิ่มความเร็วของตัวเรานะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สอง วินาทีอันนี้ไม่เหมือนเนาะ ulti ที่สามนะครับฟื้นพลังพกพาดื่มน้ำยาแบบพกพาเพื่อฟื้นฟู เอช พี สาม ครั้งโดยแต่ละครั้งเนี่ยจะฟื้นฟู สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับอันนี้ก็ไม่เหมือน ulti ต่อไปนะครับแฝงเงาก้าวเข้าไปในเงานะครับได้รับเอฟเฟกต์ล่องหนเป็นเวลาสิบวิโอ้อันนี้ก็ไม่เหมือนนะ มีหายตัวสิบวินาทีนะครับโคตรเจ๋ง ulti ต่อไปนะครับหลุดพ้นนะครับก็คือล้างสถานะอันนี้เหมือนกันทุกอาชีพเนาะ ulti ต่อไปนะครับกระแทกกระเทือนนะครับขัดจังหวะในการไล่คาถาของเป้าหมายนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนาะขัด skill ulti ต่อไปนะครับปัดแข้งปัดขานะครับทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับสถานะบาดเจ็บนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการฟื้นพลังนะครับและหกสิบนะครับ slow นั่นเองโอ้อันนี้ก็คือไม่เหมือนเหมือนกันนะ ulti ต่อไปครับระเบิดควันคว้างระเบิดควันที่มีผลนานสิบวินาทีครับทำให้เราซ่อนอยู่ในควันได้อัตราการหลบหลีกจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศัตรูที่อยู่ในควันนะครับจะติด slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกเลยว่า skill ulti ของ Shadow Swordman นะครับเรียกได้ว่าไม่ค่อยเหมือนอาชีพอื่นนะประมาณสี่ skill ไม่เหมือนเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูแล้วกันนะครับวิ่งเร็วไม่เอาแล้วกันนี่นี่อันนี้หายตัวนะครับเดี๋ยวใช้ให้ดู ปึ๊บ โอ้ ต้องบอกว่า skill หายตัวเนี่ย มันคือทีเด็ดของ assassin เลยก็ว่าได้นะครับ โอเค อันนี้อ่ะ โอ้ blink หาเป้าหมายเลยครับ โคตรเร็วอ่ะ โอ้ เร็วจัด เร็วจัด โอ้ เท่เท่เท่ท่านี้อ่ะ อ๋อ อันนี้ฟื้นฟู เอช พี ครับ โอเค เข้าใจได้นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูสายที่สองกันบ้างนะครับ มีชื่อว่าสายดวลนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขออธิบายนะครับ เงื่อนไขในการเก็บ stack แล้วก็พลังงานสเปกตรัมในสายนี้นะครับ เรียกได้ว่าต่างจากอาชีพอื่นโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เขาเขียนบอกไว้ว่าเมื่อ skill บางอย่างโจมตีโดนตัวนะครับ ตัวชี้รูเล็ตเนี่ยจะเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกา และเมื่อชี้ถึงจุดอ่อนนะครับ จะเพิ่ม damage ที่ได้รับมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ เข้าใจง่ายๆก่อนนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเปรียบเสมือนนาฬิกานะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเข็มนาฬิกาตรงกลางนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ขีดแดงตรงนี้เนี่ยมันคือจุดอ่อนนั่นเองนะครับ เวลาเราใช้ skill นะครับ เข็มเนี่ยมันจะค่อยๆเคลื่อนไปทีละจุดนะครับ เคลื่อนเคลื่อนไปเคลื่อนไปนะครับ มาจะถึงจุดสีแดง และเมื่อเราใช้ skill นะครับ ในจุดสีแดงเนี้ยมันจะโดน damage แรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ เริ่มต้นที่ skill หนึ่งนะครับ มีชื่อว่าจู่โจม จู่โจมเป้าหมายนะครับ สร้าง damage กายภาพ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ และหากเข็มรูเล็ตนะครับ ชี้ไปที่จุดอ่อนสีแดงนะครับ จะได้ damage แรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ และเมื่อเราใช้ skill นี้นะครับ โจมตีโดนศัตรูนะครับ เข็มรูเล็ตเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปหนึ่งตำแหน่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมใช้ดูก่อนจะได้ไม่งงเนาะ ปึ๊บ เห็นไหม เข็มมันขยับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ เห็นปะ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะครับ เข็มมันจะค่อยๆขยับมาทีละตำแหน่งนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่จุดสีแดงเนี้ย แล้วใช้ skill นี้นะครับ ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้ไม่งงเนาะ ถัดมา skill ที่สองนะครับ มีชื่อว่าจู่โจมละรัวนะครับ เป็นการโจมตีแบบรวดเร็วนะครับ ไปที่เป้าหมายนะ สร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อโจมตีโดนศัตรูนะครับ เข็มรูเล็ตเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปหนึ่งตำแหน่งนะครับ และหากเข็มรูเล็ตนะครับ ชี้ไปที่จุดอ่อนนะครับ หรือว่าจุดสีแดงเนี่ย skill นี้นะครับ จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไม่งงเนาะ เดี๋ยวใช้ให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหม เข็มมันเคลื่อนที่อีกแล้วครับ เห็นปะ อ่า เดี๋ยวผมจะใช้ให้ถึงจุดแดงเลยนะ นี่ครับ เห็นไหม เข็มเนี่ยมันขยับที่จุดแดงครับ อันนี้คือจุดอ่อนเนาะ ถ้าเกิดเราใช้ skill ซ้ำเนี่ย มันจะแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับ สายนี้เล่นไม่ยากนะครับ ต่อไป skill ที่สามนะครับ โจมตีเกี้ยวกาด เป็นการโจมตีแบบบ้าคลั่งนะครับ ไปที่เป้าหมายนะ damage กายภาพเนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ของ เอ ที เค นะครับ และเมื่อโจมตีโดนศัตรูนะครับ รูเล็ตเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปหนึ่งตำแหน่งนะครับ และเหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดอยู่ที่จุดอ่อนสีแดงนะครับ damage จาก skill นี้จะเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าโคตรแรงมากๆเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับ อือหือ อันนี้ สี่ร้อย กว่าใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะให้มาจุดแดงก่อนนะ อ่ะจุดแดงแล้วใช้ท่าสามนะครับ อ่ะเป็นไงจากสี่ร้อยกว่าเป็นหกร้อยกว่าเกือบเจ็ดร้อยเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะต่อไป skill ที่สี่นะครับมีชื่อว่ามีดบินข้างเดือดนะครับใช้มีดบินเนี่ยโจมตีเป้าหมายทำ damage กายภาพ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอ ที เค เมื่อโจมตีโดนศัตรูนะครับเข็มรูเล็ตเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปหนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยถ้าอยู่ที่จุดอ่อนสีแดงนะครับ damage จะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองความพิเศษของ skill นี้นะครับเมื่อเราใช้เนี่ยมันจะทำเครื่องหมายสีแดงนะครับทุกทิศทางเลยนะหกวินาทีนะครับหมายความว่าจุดอ่อนจะขึ้นทั้งหมดทุกทิศเลยนะครับอ่ะผมใช้ดู เห็นไหมเป็นสีแดงหมดเลยครับไม่ว่าเราใช้ท่าอะไรนะครับมันก็จะเข้าจุดอ่อนหมดเลยนะหมายความว่าแรงทุก skill แน่นอนครับภายในเวลาหกวินั่นเองอ่าก็ประมาณนี้นะครับสายนี้เล่นโคตรง่ายนะครับบอกเลยต่อไป skill ที่ห้านะครับดาบชุลมุนกลายร่างเป็นดาบเงานะครับโจมตีศัตรูแบบสุ่มในระยะห้าเมตรนะครับเป็นจำนวนห้าครั้งภายในเวลา หนึ่งจุดสี่ วินาทีนะครับ skill นี้ครับจะเล็งเป้าหมาย unit ต่างๆนะครับและหาก unit เดียวกันเนี่ยถูกโจมตีมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ damage ในครั้งหลังเนี่ยจะลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะ เอาตัวนี้กันเป็น skill หมู่นะครับ โอ้โหต้องบอกว่าโคตรเท่ครับเพื่อนๆแต่ว่าข้อเสียเนี่ย cooldown นานไปหน่อยนะครับแต่ skill มันเท่มากนะ เห็นไหมเออเท่จริง อ่าแต่ cooldown นานครับกี่วิเนี่ยยี่สิบห้าวินาทีนะครับ ต่อไป skill ที่หกนะครับมีชื่อว่ากระหายการประลอง skill นี้นะครับจะเป็น buff เพิ่ม เอ ที เค เจ็ดสิบสาม หน่วยนะครับนานสิบวินาทีความพิเศษของ buff นี้นะครับจะลด cooldown ทุก skill นะครับลดลงครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยกเว้น skill มีดบินข้างเดือดนะครับ skill สี่นะคือจะ cooldown เท่าเดิมนะครับเจ็ดสิบสองวิ อ่ะอย่าง skill นี้ครับ cooldown ยี่สิบห้าวิใช่ป่ะผมใช้ buff ก่อน อ่ะเหลือสิบสามวิเลยครับก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะเออถือว่าเป็น buff ที่ดีมากๆครับเข้าใจง่ายแบบนี้แล้วกันนะครับต่อไป skill ที่เจ็ดนะครับก็คือ skill ศิลาจารึกนั่นเองนะครับลด cooldown skill จู่โจมภายในห้าวินาทีหลังจากไล่สองครั้งเนี่ยจะ reset โจมตีเกี้ยวกาดและโจมตีจุดอ่อนนั่นเองนะครับหมายความว่า skill จู่โจมนะครับก็จะกดได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับและเมื่อโจมตีสองครั้งนะครับ skill ที่สามเนี่ยโจมตีเกี้ยวกาดนะครับก็จะ reset cooldown ทันทีนั่นเองส่วนเงื่อนไขในการเก็บพลังงานศิลาจารึกนะครับเขาบอกว่าโจมตีจุดอ่อนด้วย skill นะครับเพื่อรับพลังงานศิลาจารึกนั่นเองเข้าใจง่ายก็คือให้เข็มมันหมุนมาสีแดงนั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บเกจก่อนนะ อ่ะผมเก็บพลังงานศิลาจารึกเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูแล้วกันเนาะ ปึ๊บอ่าจู่โจมนี่คือใช้ได้ตลอดเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันที่ผมเข้าใจผิดก็คือไอโจมตีเกี้ยวกาดนะครับลด cooldown ไม่ใช่นะ ไอโจมตีเกี้ยวกาดนะครับจะเข้าจุดอ่อนทันทีนะครับ อันนี้ผมเข้าใจผิดเนาะ ต่อไปมาดูพรสวรรค์ของสายดวลกันบ้างครับ พรสวรรค์ได้นะครับ จู่โจมบวก skill จู่โจมนะครับ สร้าง damage เพิ่มเติม ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อโดนนะครับ การโจมตีพื้นฐานครั้งที่สองนะครับ มีโอกาส สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ที่จะลด cooldown ที่เหลือของจู่โจมลง สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ พรสวรรค์ที่สองนะครับ จู่โจมรวดเร็วบวก skill จู่โจมรัวๆนะครับ สร้าง damage เพิ่มเติม แปดเปอร์เซ็นต์โดยมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ดวลรูเล็ตเนี่ยเลื่อนไปอีกหนึ่งสล็อตนะครับ พรสวรรค์ต่อไปครับ ผู้เชี่ยวชาญการดวล อัตรา critical เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์พรสวรรค์ต่อไปครับ ของขวัญให้โอกาส skill จู่โจมนะครับ ลด cooldown ที่เหลือของจู่โจมเกี้ยวกาดเท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์พรสวรรค์ต่อไปครับ จู่โจมเร็ว cooldown ของจู่โจมรัวๆนะครับ ลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์และสามารถ recharge ได้สูงสุด สอง ครั้งนะครับ พรสวรรค์ต่อไปครับ ดาบชุลมุน ดาบชุลมุนนะครับ สร้าง damage พื้นฐานเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์และ cooldown พื้นฐานลดลง สอง วินาที พรสวรรค์ต่อไปครับ คลั่งสะท้าน มีดบินคลั่งเดือดนะครับ สร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์และ damage critical เพิ่มขึ้น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์พรสวรรค์ต่อไปนะครับ โจมตีเกี้ยวกาดนะครับ skill โจมตีเกี้ยวกาดสร้าง damage พื้นฐานเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์โดยจะคืนกับ cooldown หนึ่งวินะครับ เมื่อโดนจุดที่ไม่ใช่จุดอ่อนนะครับ skill ต่อไปนะครับคือมีดวิญญาณ ได้รับ skill มีดวิญญาณนะครับแทนที่ skill จู่โจมรัวพรสวรรค์ต่อไปครับไล่ล่า ตัวเรานะครับจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเป้าหมายที่มี เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปแกนกลางตั้งรับนะครับ อัตรา critical เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อไปความชำนาญพิเศษในการดวลนะครับ เมื่อจู่โจมทำ critical มีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้เครื่องหมายจุดปัจจุบันเนี่ยเป็นจุดอ่อนชั่วคราวนะครับ เสริมพลังด้วย critical นะครับ เมื่อ skill เข้าเป้าหมายมีโอกาส สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่ม damage จุดอ่อนในเวลา แปด วินาทีถัดไปนะครับ หรืออ่านบรรทัดล่างก็ได้นะครับ ก็คือเพิ่ม critical เพิ่ม damage จุดอ่อนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับรีวิวอาชีพ Shadow Swordman นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสายที่ damage จัดจ้านมากๆเลยนะครับ ส่วนสายพิษเนี่ยจะค่อนข้างเลี้ยง stack ยากนะครับในช่วงแรกนะ ต้องอาศัยพรสวรรค์พอสมควรนะครับที่จะทำให้เราเก็บ stack ได้ง่ายนะครับ ส่วนสายรูเล็ตเนี่ยหรือว่าสายดวลนะครับ อันนี้ผมมองว่าเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องได้ง่ายมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นสาย ดี พี เอส ที่เป็นอันดับต้นๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันดับ หนึ่ง หรืออันดับ สองนี่แหละที่ทำ ดี พี เอส ดีสุดก็คือจะเป็น Shadow Swordman นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า